ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราก็ยังอยู่กันที่มอเตอร์โชว์บูธคาศาสตร์นะคะ เป็นของ บี อาร์ จี นั่นเอง เดินเข้ามาที่ Challenger สอง เสาต้นประมาณต้นที่ ยี่สิบห้า เขาก็งงกันแล้วว่าทำอะไรกัน แต่ว่าเมื่อวานผลไม้เยอะมาก วันนี้เป็นโซนหวานๆนะคะ ชุดขาวผมขาวโซนนี้นะ ก็วันนี้ใครมาหาเมี่ยงซื้อขนมมาฝากนะ ผลไม้มีเยอะแล้ว แต่ว่าก็ยังอยากได้อยู่เอ้ยมีแต่คนน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย ซื้อผลไม้มาฝาก ซื้อข้าวมาฝาก ซื้อแหนมเนืองมาฝากด้วยอยากกินมาหลายวันแล้วแล้วมันหากินยากมาก คิดถึงนะเขาอยู่บูธนี้เขาบอกว่าต้อง keep look เขาห้ามตลก แล้วก็คือด้วยความที่แต่งตัวสวย ก็เลยทำตัวฮาไม่ได้เพราะว่ามันต้องสวย นี่นะคะคู่หูคู่แฝด
เป็นคู่แฝด
ที่ต้องอยู่ด้วยกัน
ตัวเท่ากันเลยค่ะ
คือวันนี้วันนี้มั่นมากเพราะที่ฉันเปิดหน้าค่ะ แต่ว่านางก็ไม่ยอมเปิดอีกอยู่ดี
ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวดับค่ะอยู่กับเบี้ยงไม่ได้ค่ะเบี้ยงสวยค่ะ
เดี๋ยวดับ อันนี้คือเปิดค่ะเปิดต้องเปิดหน้าไว้ตลอดแล้วชุดนี่คืออลังการตลอดเวลาวันนี้ใส่ชุดขาว
เพชรค่ะเพชรซาอุนะคะมีแบบว่า
อันนี้เพชรใครอย่ามาดัก
อัญมณี
การแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย
ปล้นนะว้าเขาเลิกปล้นกันแล้วไปทำมาหากินแล้วนะ
ณบัดนี้ขอเชิญทุกท่าน
อย่าลืมวันนี้อยากกินแหนมเนืองอยากกินข้าวอยากกินของคาว
พบกับการ present ในชื่อชุด
ขอชาไข่มุกด้วย
เอาค่ะงง
ขอชาไข่มุกด้วยถ้าใครมีอันมีบุญหรือมีจิตศรัทธาซื้อฝากคุณป้าเขาด้วยนะคะ
บ้า
ที่จะพบกับยานยนต์ในระดับ
โอเคไปแล้วนะ
ใครสูงเราเราไม่ครบใช่
high class
เจ๊
ไหม
ที่ผสมผสานความสปอร์ตด้วยชุดแต่งระดับโลกอย่างคาร์สันและเคลิเนอร์สปอร์ต
ขายเครื่องสำอางทำให้ตาวิงวิงแบบนี้วิงวิงแบบนี้กากเพชรมาเลยค่ะ ไปแล้ว